ล้อนะครับ Lenso MX Wheeler ครับ ฟันเฟืองแห่งพลังนี่ ตัวนี้ที่เขาบอกว่า ดูแล้วมันมีพลัง จริงๆแล้วครับ ในสไตล์ของรถออฟโรดนะครับ ตรงนี้มันจะเป็น beadlock หรือว่าเป็นตัวที่ล็อกขอบยางเพื่อไม่ให้ยางหลุดขอบนะครับ แต่ว่า Lenso ได้ผลิตออกมาให้มีฟันเฟืองตรงนี้เข้ามาให้ดูเหมือนเป็น beadlock ดูแล้วมันมีพลัง ดูแล้วมันเป็นล้อสไตล์ออฟโรดแต่จริงๆแล้วอ่ะในมุมตรงนี้ผมมองนะ ถ้าเราเป็นลุยโคลนหรือว่าลุยเลนเนี่ยมันอาจจะเข้าไปติดได้ เข้าไปติดในร่องเนี่ยสบายๆเลยติดแน่นอน แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นคือพอมันมีช่องหรือมีร่องตรงเนี้ย เวลาล้อมันวิ่ง ผมว่าตรงเนี้ยมันยังสามารถที่จะสลัดโคลนหรือว่าดีดโคลนออกมาจากร่องนี้ออกมาได้ ฉะนั้นเวลาที่เราลุยโคลนหรือลุยเลนปั๊บเนี่ย เกิดการวิ่งอ่ะ ช่องนี้แหละ ที่มันจะดีดโคลนหรือดีดเลนออกมาทำให้ล้อนะไม่เกิดการสั่นแล้วก็เป็นอีกการดีไซน์หนึ่งที่ผมมองว่าใส่แล้วมันดูอเมริกันสไตล์แล้วมันดูแล้วมีพลัง กับ MX Wheeler ฟันเฟืองแห่งพลังครับ